Deep in the shadows.
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็เก็บบรรยากาศยามเย็น อ่ารอบๆบ้านให้ชมนะคะ วันนี้ก็ไปดูข้าวที่หว่านนะคะ ได้ประมาณครึ่งเดือนแล้ว ตอนนี้ฝนก็ไม่ตกรอฝนเช่นเคยนะคะ และวันนี้สายก็นำงานผ้าไหมสวยๆของงานห้าดาวมาให้ เอฟ ซี ได้เลือกชมนานๆก็จะมีงานห้าดาวมาให้เลือกนะคะ เพราะว่านานมาก อ่าที่รอสำหรับงานห้าดาว เป็นงานที่สวยมาก เป็นงานคัดเกรด งานที่มีการสไลด์เชิงได้งดงามมากๆค่ะ งานห้าดาวนั้นก็มี อ่าแค่เจ้าเดียวนะคะที่ต้องรอ ต้องมีคิวในการรอถึงจะได้มานะคะ เพราะว่าเป็นงานที่สวยแล้วก็งานคัดเกรด ฝีมือเยี่ยมมาก อ่าการทำนั้นก็ยากมาก ต้องมีฝีมือจริงๆ อ่าวันนี้ทรายก็ขอบคุณสำหรับนางฟ้าผ้าใหม่ด้วย อ่าทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ และก็ขอบคุณมาดามที่อยู่ อ่าเยอรมันนะคะที่สั่ง อ่าออเดอร์ผ้าใหม่ ยี่สิบ กว่าชิ้นนะคะ ขอบคุณอย่างมาก เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะที่อ่าได้ใช้บริการและและก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้สายก็นำงานห้าดาวสวยๆมาให้ เอฟ ซี ได้เลือกได้ชมนะคะ งานห้าดาวนั้นจุดเด่นที่สำคัญก็คือการเล่นสีการผสมสีอ่าที่งดงามอ่าโดยเฉพาะการสไลด์เชิงนี้งดงามมากๆค่ะสำหรับผ้าไหมนั้นก็ใช้ไหมจุนเกรดดีนะคะ เป็นงานที่สวยและเป็นงานที่อ่ามีระดับนิดหนึ่งนะคะ ใครยังไม่มีงานห้าดาว ก็ลองมาดูนะคะว่าอ่าสนใจชิ้นไหนราคานั้นก็พูดคุยกันได้ค่ะ ด้วยความมิตรภาพที่เรามีต่อกันนะคะ สามารถพูดคุยกันได้สนใจชิ้นไหนก็ทักทายมานะคะ ชมด้วยกันพร้อมๆกัน
งานมัดหมี่ห้าตะกอนะคะ งานห้าดาวนะคะ เป็นงานยกดอกในตัวเป็นลายลูกแก้วค่ะ สีฟ้านะคะ โทนสีฟ้า ส่วนลายจะเป็นลายดอกเล็กๆ สีขาวนะคะ ตรงกลางพื้นผ้าค่ะ สีขาวแล้วก็สีฟ้าตรงกลางท้องผ้าค่ะ ส่วนเชิงนะคะจะเป็นริ้วค่ะ ริ้วเชิงนะคะ ส่วนตัวลายจะเป็นลายบายสีนะคะ ลายบายสี เชิงตรงนี้จะเป็นริ้วนะคะ ริ้วจะทำริ้วสีเหลือง สีชมพู สีเขียวนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นลายบายสีนะคะ ส่วนเชิงข้างล่างจะเป็นสีออกชมพูออกน้ำตาลนะคะ ชมพูออกน้ำตาลนะคะ สีสวยนะคะผืนนี้โดยรวมแล้วสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะผืนนี้เป็นงานห้าดาวนะคะ ซึ่งเป็นงานที่ คนทอมีความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องการ ทอลายในเรื่องของการให้สีนะคะ เป็น
ให้สีได้สวย
ให้สีได้สวยนะคะ สีสวยมาก การให้สีก็สวย มีความคมความชัดนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ด้านบนจะทำเป็นเครือริ้วนะคะ ริ้วเล็กๆนะคะ ทำเป็นริ้วริ้วเล็กๆนะคะ ด้านบนจะเป็นสีโทนออกแดงๆนะคะ แต่เป็นริ้วเล็กๆนะคะ สวยงามนะคะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะ สวยมากเลย สอบถามพี่สายได้นะคะ ผืนนี้
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah.
โทนสีเขียวนะคะ เขียวอ่อนๆสวยงามนะคะ ผืนนี้เป็นงานยกดอกห้าตะกอ ลายพริกไทยนะคะ ลายพริกไทยลายดอกเล็กๆนะคะ เป็นงานห้าดาวนะคะ
งาม
ผืนนี้งานห้าดาว สีเขียวเหนียวซับนะคะ อาบน้ำยาแล้วนะคะ ส่วนเชิงจะเป็นลายดอกมะเขือนะคะ โทนสีเขียวออกส้มๆนะคะ โดยรวมแล้วผืนนี้จะเป็นโทนสีเขียวอ่อนๆนะคะ สวยงามนะคะ ราคาผืนนี้ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ สามารถต่อรองกับพี่สายได้นะคะ ผืนนี้สวยงามนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยมาก เขียวเหนียวซับนะคะ ดูเชิงนะคะ ดูเชิงใกล้ๆ เชิงสวย แล้วก็ดูเนื้อผ้านิ่มนะคะ สามารถนำไปนุ่งได้เลยนะคะ ผืนนี้ สีเขียวเหนียวซับนะคะ เขียวอ่อนๆ
Spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
ค่ะ ก็อยู่ในงานห้าดาวนะคะ มัดหมี่ยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ผืนนี้ สีสวยนะคะ เป็นงานสไลด์สีนะคะ สีเชิงขาว ครีมตรงกลางท้องผ้านะคะ ส่วนตรงเชิงด้านล่างนี่จะเป็นสีดำนะคะ สีดำออกครีมออกดำนะคะ ส่วนเชิงข้างล่างจะเป็นโทนสีน้ำตาลออกแดงนะคะ น้ำตาลออกแดงสวยงามมากเลยนะคะ ผืนนี้จะเป็นงานมัดหมี่ ห้าตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ งานห้าดาวนะคะ ผืนนี้สีสวยนะคะ สีแปลกสีเด่นนะคะ เชิงคู่บนล่างสีออกโทนแดง น้ำตาลออกแดงนะคะ สวยงามนะคะ ผืนนี้ราคาผืนละ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ สวยนะคะ อาบน้ำยาแล้วนะคะ ผืนนี้วิ้งวิ้งเลยค่ะ
เชิงสวย
สวยงามเชิงก็สวยเด่นนะคะ สีคลาสสิกค่ะ สวย งามมากเลยค่ะ สีสวย สีแปลกนะคะ
สไลด์สีได้สวยมากๆ
สไลด์สีได้สวยงามมากเลยนะคะผืนนี้
From the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause.
ห้าดาวนะคะ เป็นงานยกดอกลายพริกไทยนะคะ ผืนนี้ท้องผ้าจะเป็นสีออกเขียวขี้ม้านะคะ ส่วนตัวลายจะออกสีเหลืองทองนะคะ สวยงามนะคะ ตรงเชิงข้างล่างจะเป็นสีเหลืองทองนะคะ ตรงริ้วก็จะเป็นลายดอกมะเขือนะคะ ผืนนี้จะเป็นลายดอกมะเขือโทนสีเหลืองสีแดงนะคะ ส่วนริ้วจะเป็นสีน้ำตาลอมแดงนะคะ ตรงเชิงด้านล่าง น้ำตาลอมแดงนะคะ สวยงามนะคะ ผืนนี้สีเขียวขี้ม้านะคะ สวยงามนะคะ เป็นงานมัดหมี่ยกดอก งานห้าดาวนะคะ
แตงโมครับแตงโม แตงโมหวานหวานมาแล้วครับแตงโม แตงโมครับแตงโม แตงโมหวานหวานมาแล้วครับ
แตงโมแตงโมแตงโม
<laughs> ขายผ้าไหมก็เลยได้แตงโม
<laughs> สวย
อ่ะชิ้นนี้สวยงามมากๆค่ะ สนใจก็ทักมา สีเขียวขี้ม้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ สีเขียวขี้ม้านะคะ
สี่พันห้าร้อย บาทราคามิตรภาพต่อรองได้นะจ๊ะ
ต่อรองกันได้นะคะ
สวยงามมากๆ นานๆก็จะมีงานห้าดาวมานะคะ ให้ชมให้เลือกซื้อนะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover.
ค่ะผืนนี้นะคะ ก็จะเป็นงานมัดหมี่ยกดอกเหมือนกันนะคะ เป็นลายพริกไทยนะคะ ลายพริกไทยเป็นลายเล็กๆนะคะ ตรงกลางท้องผ้าจะเป็นสีส้มนะคะ สีส้มสวยงามนะคะ ส่วน ตรงเชิงจะเป็นเชิงริ้วเช่นกันนะคะ ริ้ว ริ้วแล้วก็ตรงกลางจะเป็นลายดอกมะเขือนะคะ ลายดอกมะเขือก็จะเป็นโทนสีส้ม สีเขียว แล้วก็สีขาวนะคะ ลายตัวนี้โดยรวมนะคะ เป็นงานห้าดาวนะคะ เป็นมันงานมัดหมี่ห้าตะกอห้าดาวนะคะ สวยงามนะคะ ผืนนี้จะออกโทนสีส้มนะคะ สวยงามนะคะ ผืนนี้ อาบน้ำยาแล้วนะคะ ผืนนี้ราคาผืนละ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ สามารถต่อรองกับพี่สายได้นะคะ ผืนนี้สวยงามมากเลยนะคะ สวยนะคะ งามค่ะ ผืนนี้ สวยจริงๆค่ะ
Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
ค่ะก็ยังอยู่ในงานมัดหมี่ฮาตะกองานห้าดาวนะคะผืนนี้จะเป็นลายโฮนะคะลายโฮของจังหวัดสุรินทร์นะคะแต่ลายโฮผืนนี้นะคะจะเป็นงานห้าดาวยกดอก ลายลูกแก้วค่ะลายลูกแก้วในตัวนะคะ ตัวลายโฮจะเป็นสีขาวนะคะลายโฮเป็นสีขาวส่วนเชิงนะคะเชิงจะเป็นริ้วค่ะเชิงริ้ว ลายดอกมะเขือนะคะตรงกลางนี้จะเป็นลายดอกมะเขือแล้วก็เป็นริ้วๆนะคะ ส่วนเชิงล่างก็จะเป็นสีชมพูนะคะโดยรวมแล้วผืนนี้จะเป็นสีชมพูพลอยแดงนะคะ หรือเรียกอีกสีหนึ่งคือสีพลอยแดงนะคะสีสวยงามมากเลยนะคะผืนนี้ สีสวยงามมากเลยนะคะผืนนี้ราคาผืนนี้นะคะ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ สามารถต่อรองกับพี่สายได้นะคะผืนนี้ สวยงามนะคะ
Better day. Better day. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together.
ค่ะอันนี้ผืนสุดท้ายนะคะสำหรับงานห้าดาวนะคะผืนนี้จะเป็นลายหน้าขอเล็กนะคะลายหน้าขอเล็กนะคะสลับกับตัวหัวใจสีชมสีแดงนะคะเต็มท้องพื้นผ้านะคะผืนนี้ เชิงคู่บนล่างสีออกน้ำตาลอมแดงนะคะน้ำตาลอมแดงนะคะเชิงคู่บนล่างลายเต็มผืนนะคะผืนนี้ลายเต็มผืนส่วนลายจะเป็นสีเหลืองนะคะสวยงามนะคะผืนนี้ สวยงามนะคะ ผืนสุดท้ายแล้วนะคะในคลิปนี้นะคะรายงานห้าดาวนะจ๊ะ สนใจสอบถามพี่สายได้นะคะผืนนี้ ผืนหนึ่ง สี่พันห้าร้อย บาทนะคะต่อรองราคาได้นะคะผืนนี้สวยนะคะ สีเหลืองทองนะคะเต็มผืนเลย ลายหน้าขอเล็กนะคะลายหน้าขอเล็กนะคะ เชิงคู่บนล่าง สวยงามนะคะผืนนี้ติดต่อพี่สายได้นะ